ก็ได้นะคะน้ำมันน้อยๆแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ เอาไปรวมเหรอเออ
รวมเลยครับ
หัวกระเทียมถ้าเราไม่เอาเปลือกมันออกเราก็ใส่ไปเลยนะคะใส่เสร็จแล้วก็เราก็เคี่ยวออกทีหลัง
แล้วก็ชอบมาปากแม่ครัว
รวมนะคะ คนนะคะ คนค่ะ เอาน้ำใส่ให้จักหน่อยดู เอาอย่างลูก เสียต้มยำพอดีเลยเอา
เด็กครับ
เอาไม่เผ็ดนะนี่นะมันจะออกเค็มๆแปร่มๆนะ
ใช่
คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงทั่วไปธรรมดาเราเนี่ยนะคะ ครัวหวานหน่อยแล้ว ใครชอบอร่อยก็อยากได้อร่อยก็เอาอร่อยนะคะ ความเข้ม ถ้าอยากได้พริกแดงโรยหน้าก็หั่นพริกแดงโรยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นะคะ นี่ท้ายสุดก็ต้องเป็นโหระพานะคะ โหระพา